คือ1,700,000นะถ้ามันเยอะกว่าเดิมดูโล่มันแตกง่ายกว่าเดิมวะ โอ้โห เดี๋ยวเราโยนป้อมไว้ครับ โยนไว้ตรงนี้โยนไว้ตรงนี้นี่แหละเต็มเลยดู เสร็จป่ะโอ้ โยนไปนี่ไงนี่ไงลอยกันเข้าไปลอยกันเข้าไป นั่นไงนั่นไง ซึบไปครับโอ้โหเฮ้ยแรงมากอ่ะเฮ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปเล่น test server กันโอ้โห โดยในครั้งนี้ครับผมจะลองเจ้า Kaji กับ Ultimate Lancelot พร้อมกันเลยเจ้า Kaji ใน test นี้ครับผมนี่เลือด180,000เท่าเดิม speed เท่าเดิมเฮ้ยแต่ว่านี่ครับผมทุ่นระเบิดที่เจ้า Kaji วางครับผมจาก test ที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 59,000 ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 79,000 แล้วเพิ่มขึ้นมาตั้ง 20,000 เฮ้ยเพิ่มขึ้นมาเยอะนะและเจ้า Kaji ครับผมตอนนี้ <laughs> ตัวโตแล้วซึ่งใน test ก่อนเนี่ยตัวยังจิ๋วหลิวอยู่เลยเวลากดดูครับซึ่ง skill ของทุ่นระเบิดเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมครับผมมีวางได้10 ลูกระยะ200 เมตร dead mark ลูกละ 5% ครับและนักบินครับไรเดอร์ความสามารถก็ยังเหมือนเดิมครับถ้าเกิดศัตรูที่โดนทุ่นระเบิดของเราเนี่ยก็จะติด EMP ไปด้วยและ Ultimate Lancelot ครับผมทุกอย่างเหมือนเดิมยกเว้นนี่โล่ซึ่งใน test ก่อนครับผมโล่จะอยู่ที่1,400,000ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น1,700,000แล้ว เฮ้ยอันนี้หนาตึบเลยไปครับเพื่อนๆพาเจ้าหุ่นทั้ง5ตัวเนี่ยลงสนามกันดีกว่ามันจะเล่นเป็นยังไงบ้างนะไปกันเลยว้าวถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย โอเคครับเพื่อนๆไปเราเข้าเสากลางดีกว่า นี่ไงเราทิ้งไข่ไว้ก่อนเราทิ้งไข่ไว้ก่อน เฮ้ยแพ้แพ้แพ้มา เพนดีครับปะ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 เพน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 ไม่ทันแล้วเพนไม่ทันโอ้โหโดนล็อกด้วย บางมากอ่ะแล้วเจอไอ้นี่ครับไปเดซเซตเนี่ยไม่รอดจ้ะ <laughs> คือ Kaji มันปะทะใครได้อ่ะคือเราต้องแอบไกลๆเลยเหรอ ไปครับเข้าเกียร์ครับเข้าเกียร์หมาแหวนเงี้ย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 เฮ้ยเปลี่ยนเป้าอีก โอ้โห เฮ้ยคือมีโล่จริงป่ะเนี่ยคือ1,700,000นะถ้ามันเยอะกว่าเดิมดูโล่มันแตกง่ายกว่าเดิมวะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโล่มันบั๊กหรือเปล่าคือแตกเลยทันทียังไม่ทันทำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โหเฮ้ยมาละไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ ไอ้นี่อีกครับ จัดนะครับจัดนะครับโอ้โห เร็วเด้ก็มาเด้ก็มาเด้อ้าวเฮ้ยยันแม่อีก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เร็ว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  เฮ้ย เฮ้ยจริงดีวะโล่มันแตกเหรอ Kaji ลำโพงครับ ไปลูกไปลูก ไปไปลอยไปลอยไปเอาเสาก่อนแล้วกันครับ ลอยไหมลอยไหมโอเคยานแม่เอ้ยได้คิวด้วย <laughs> นี่แหละป้อมระเบิดทิ้งปุ๊บทุนระเบิด โอ้ย มาดิวะมาดิวะ เอาดิยิงไม่โดนเลยกิ้วกิ้วอุ้ยอุ้ยโดนล็อก เฮ้ยนี่หายตัวก่อนครับ โอ้โหเนี่ยเกินระยะ300 เมตรมันไม่เห็นเราไม่เห็นเรา เดี๋ยวเราโยนทิ้งไว้ครับเนี่ยจริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้เว้ยโยนไว้ข้างหน้าไม่ใช่ปล่อยไว้เฉยๆที่พื้น มาเด้มาเด้ โอ้โห ฮิวโดนล็อกอีกแล้วเฮ้ยโดนอะไรล็อกอ่ะ มันได้หรอ มันได้หรอ ล็อกปุ๊บปั๊บงี้เลยหรอ ว้าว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 โอเคเนี่ยทุนระเบิด <laughs> วางไว้เต็มสนามอ่ะ ว้าว โอ้โห เสร็จเลยบางอะไรขนาดนี้วะเนี่ยอ๋อทุนลำบาสสมควร <laughs> เรามีใครไหมมีใครไหมไอ้นี่ จัดไปครับ ฟึบ โอเคทิ้งป้อมไหมครับทิ้งทุนสิทิ้งป้อมโยนไป โยนไปครับ เนี่ยใครเข้าเสาก็ต้องโดนว่ะโดนว่ะ เดี๋ยวอุ้ยไอ้นู่นครับ นี่ถึงไม่ถึง มีใครถึงระยะบ้างนี่ไงนี่ไงไป โว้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  ทิ้งไว้ก่อนครับผมทิ้งไว้ก่อนเลยทิ้งไว้ก่อนเลยอุ้ยอุ้ย หิวก่อนครับผม นะเดี๋ยวเราจะต้อง เข้าระยะก่อนเข้าระยะยังเข้าระยะยัง โดนไหมอ่ะ แฟบโดนล็อกเฮ้ย อะไรมันล็อกวะ ยิงปุ๊บล็อกปั๊บงี้ไม่ได้ดิ ไปครับแลนสล็อตครับ ชับโอ้โหเข้าหัวเหม่งอ่ะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนครับ มา จัดไป ฟับ โอ้โหโยนป้อมทิ้งไปครับปอไปไปไปเนี่ยแต่ปัญหาคือมันว่ามันไม่สามารถแบบ เข้ามาในนี้ได้เว้ย โยนไปครับ ตัวนี้เฮ้ยโล่มาแล้วโล่มาแล้ว นั่นไงนั่นไงนั่นไงเพนครับเพนครับผมว่าน่าจะตามไม่ทันนะนี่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 เดี๋ยวเราโยนป้อมไว้ครับ โยนไว้ตรงนี้โยนไว้ตรงนี้นี่แหละเต็มเลยดู เสร็จป่ะโอ้ โยนไหมนี่ไงนี่ไงลอยกันเข้าไปลอยกันเข้าไป โยนไหมครับ หายตัวจ้าโอเคให้เกินระยะไว้ก่อนอ่ะ ไม่งั้นอาจจะไม่ไหวว่ะ มาลองดูครับแบ็คเรียวเล่ครับ ปึ๊บ โอ้ เอาไปอีกเอาไปอีก เดี๋ยวเราต้องพลิ้วไว้ก่อนพลิ้วไว้ก่อนครับ อ้าวไม่หายหมดเลยติดพื้นหมดเลย โอเคฟาบเสร็จว่าแหมนิดเดียว ไงอะไงอะโดนจับเสร็จนะจับ <laughs> ไปไปไปครับไอ้ตัวนี้เฮ้ย1,000 เมตรเลยเหรอกันนะไปครับเอาทุ่นระเบิดอะไปวางไว้ที่เสาดีกว่าปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บครับ ปึ๊บครับ โอเคไม่มีใครเห็นเรานะ เน่เน่เน่ โอ้มาแล้ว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 เพนครับ เพนจ้าโยนไว้ก่อนเลยโยนไว้ก่อนเลยครับโยนไว้นี่ไงดูดิเสร็จว้าทุ่นระเบิดเราทุ่นระเบิดสังหาร <laughs> มันจะดีใช่ไหมฮะ โอเคเรานี่นี่นี่ตัวนี้นี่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 เฮ้ยตัวนู้นครับไปก่อนเลยครับ ซึบ เฮ้ยก็เข้านี่เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย มันอยู่ใต้หลังคามันก็ไม่รู้สึกดี โอเค ปึ๊บโยนไหมครับโยนไว้เหมือนโถโถโถ นี่ไง <laughs> Kaji นักโยนทุ่นระเบิดสังหาร <laughs> โยนนะไม่ใช่วางนะ โอเคผมมาดูสกอร์ดีกว่าทำได้เท่าไหร่ครับเฮ้ยที่หนึ่งเฉยว่ะ นี่4.2 ล้านครับผม <laughs> โอเคไป ลุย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 นี่เข้าเกียร์แล้วเข้าเกียร์แล้วไปโอ้โหโคตร speed อ่ะ จัดไปดิ เสร็จว่าเสร็จว่าโอ้โหล่วงครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรกัน โอ้โห นั่นไงนั่นไง ไม่ทันจ้าเฮ้ยทันเหรอ แหมไม่มีนักบินดิล็อกอีกแล้วว่าอะไรอ่ะ มันล็อกอะไรขนาดนี้วะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันล็อกได้เร็วมากยิงปึ๊ดหนึ่งล็อกเลยเหรอ Kaji ครับมาจิมาเอาเสาสิ <laughs> โอ้ยดูซากอะไรสล็อตเรา ไปครับโยนไหมโยนไว้ครับโยนไว้โยนไว้เยอะๆโยนไว้เยอะๆ10 ลูกเอาให้หมดเอาให้หมด เพนจ้า โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันใช้นี่นี่วา นั่นไงนั่นไง ซึบไปครับโอ้โหเฮ้ยแรงมากอ่ะ เฮ้ย ไปหรือว่า Kaji มันบาง <laughs> บางแบบบางบาง มันเลยแบบโดนอะไรนิดอะไรหน่อยก็ปิวแล้วอ่ะ นี่เราก็พยายามจะแบบวางระเบิดไว้เยอะนะแล้วพอไอ้ Kaji มันตุยอ่ะ ป้อมระเบิดที่วางไว้ก็หายหมดเลยใช่ไหม อีกแล้วอีกแล้วมาอีกแล้ว โอเคเพ่นแล้วครับผม ทำอะไรทำอะไรของคุณครับ <laughs> ไม่ได้แอมพี่หรอกครับ เราจะต้องนี่ครับดูนู้นครับ มันแอบอยู่หมดเลยเว้ยเฮ้ย นั่น โดนไปดิยานแม่ซ้ำครับ โอ้โห เราก็600 เมตรป่ะ ถอยครับถอยครับไม่ทันเหรอวะไม่ทันจริงๆเหรอวะ เฮ้ยอะไรเนี่ยแลนสล็อตครับ โล่แตกแล้วอ่ะ จัดไปครับ ว้าวว้าวว้าว มาเฮ้ยโอ้โหซิ่งซิ่งซิ่งแลนสล็อตซิ่งครับ มาเด้มาเด้ reload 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 น่ะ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  หุยแรงว่ะหุยไอ้เปิดไอ้ดาบนี่ก็ จะเล่นจังเลยนะเฮ้ ไปครับลุยกัน ไปลุยไม่ทันแล้วแลนสล็อตเอ้ยตัวนี้ครับ เซฟ วู้ มันออกตัวช้าว้าวว้าว ล็อกอะไรล็อกวะ เฮ้ย แล้วดาบเยอะจังเลยนะฮะ นั่นไง นี่ไงเราให้พ้นระยะ350ก่อนครับเพราะว่าปืนเรา600ไง เราก็มาไกลๆก็ได้จะต้องเข้าไปประชิดทำไมระยะเขาเนอะ โอเค เราไม่มีฮิวเลือดด้วยนะเสียดาย Kaji เหรอ หู reload เอ้ยเด้งเลือดโอ้โหเมาเลอร์มาแล้ว อ๋อไอ้นั่นแน่เลยว่ะ เราเจอ โอ้ยเพนครับเพนครับเสร็จกัน <gasps> อ๋อน่าไงว่าแล้ว แล้วจะรอดเหรอ <laughs> หมายครับผม Kaji วางระเบิดกันดีกว่าโยนไว้ครับโยนไว้ ลืมดู แหมเทสพี่มาซะไวเชียวนะ ไปครับโยนไว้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 ใครเข้ามาในรัศมีเราต้องโดนเนี่ยโยนไว้ป๋อมแปมป๋อมแปมป๋อมแปมเลยป๋อมแปมเลย ไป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  โอ้โห เฮ้ย test ว่ะ โอ้ยโอ้โหแต่ละคนอะไรกันเนี่ย กลับมาลงจอแล้วครับผม เฮ้ยทำไมแลนสล็อตโล่มันดูเหมือน ไม่มีอะไรเลย <laughs> หรือว่าโดนหนักกันไปเหรอคือเกิดมาที่บ้านใช่ไหม โดนปืนยิงปุ๊บเข้าเนื้อเลยไม่ติดโล่สักเม็ด เอ๊ะหรือว่าไอ้ปืนเดสเทรสไอ้ปืนที่มันวงโคจรอ่ะมันยิงเข้าด้านข้างมันไม่ได้ยิงเข้าหน้าโล่เลยว่ะก็เป็นไปได้อันนั้น เฮ้ย <laughs> เหนื่อยใจแต่เอาจริงคือไอ้หุ่น Ultimate อ่ะมันก็ไม่ได้เป็น meta ครับผมแน่นอนมันเป็นหุ่นที่อยากสะสมอยากเก็บอะไรอย่างนี้มากกว่าส่วนตัวผมว่าอาวุธอ่ะมันโอเคทารานรีดิเมอร์แรงครับผมแต่หุ่นอาจจะไม่ได้แบบหวือหวาน่าใช้ขนาดนั้นส่วนเจ้า Kaji นี่ อาจจะเล่นยังไงดีวะเนี่ยคือ มันบางมากๆอ่ะ บางมากๆอาจจะเนี่ยแหละอาวุธ600 800 1,100เงี้ยผมว่าน่าจะเหมาะกับมันซึ่งและเวลามันใช้ skill เว้ยเข้าไปในระยะ300เมตรศัตรูก็ยิงได้นะจ๊ะโอ้โหคือมันต้องเป็นหุ่นสายไกลๆอย่างเดียวเลยอะหย่อนไอ้ทุ่นระเบิดไว้ให้ทั่วทั่ว map แล้วก็แอบอย่าให้ตัวเองตุยนะถ้าเกิดตัวเองตุยปุ๊บท่อนระเบิดที่วางไว้อาจจะหายไปได้เนี่ยสมมติถ้าเกิดเราแอบเราขโมยเสาเสร็จแล้วก็วางทุ่นระเบิดไว้ที่เสารอศัตรูเข้ามาเหยียบกับระเบิดของเราโอ้โหอย่างเนี้ยมันน่าจะต้องเล่นเป็นแบบนั้นแหละเนอะจะไปเผยตัวยิงปะทะกันตรงๆไม่มีทางครับผม180,000เลือดตันที่180,000สะเทือนหัวใจ นั่นแหละเพื่อน เตรียมรับแรงกระแทกหรือเปล่าวะ <laughs> ในอีกประมาณ10กว่าวันเพื่อนอัปเดต 11.4 ก็จะมาแล้วแต่ส่วนตัวผมว่าเจ้า Kaji เนี่ย มันเป็นหุ่นที่ นุ่มนิ่มเป็นปูนิ่มมากกว่านะเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างกับเจ้า Kaji แล้วก็เจ้าแลนสล็อตก็มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล